สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับแอดมินอาร์มอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินอาร์มอยู่ที่อำเภอแม่วางนะครับวันนี้แอดมินอาร์มจะพาไปชมนะฮะการติดตั้งโซล่าเซลล์นะฮะของบ้านคุณโมดิตและคุณเอ็ดเวิร์ดนะครับหลังนี้นะครับได้ทำการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับขนาด สาม กิโลวัตต์ หนึ่ง Phase ลงแผงของ LONGi นะครับจำนวน เจ็ด แผงขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับและใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับขนาด สาม กิโลวัตต์ หนึ่ง Phase เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยครับว่าการติดตั้งเป็นยังไงไปดูเลยครับครับผมเราเข้ามาในบ้านลูกค้ากันแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าการติดตั้งเป็นยังไงเนาะตัวนี้นะฮะเราใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยขนาด สาม กิโลวัตต์ หนึ่ง Phase เข้ามาดูเลยฮะตัวนี้เป็น smart meter นะครับตัวนี้ smart meter เป็นตัวกันย้อนนะฮะที่เราจะต้องติดไว้ทุกหลังนะครับอ่าแล้วก็มาดูระบบนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบของโซลาร์เซลล์นะครับอ่าก็จะประกอบไปด้วยนะครับเบเกอร์นะครับอ่าเบเกอร์ เอ ซี เบเกอร์ ดี ซี นะครับกันฟ้าผ่านะครับฟิวนะครับทั่วไปเนาะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นตู้ครับอ่าตู้ control ของไฟในบ้านนะฮะเราก็จะแบ่งนะครับนี่ตัวไฟโซล่าก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับระบบมันก็คืออย่างนี้ฮะเราใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะฮะใช้แผงของ LONGi ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะไฟนะครับไฟโซล่าเนี่ยจะเป็นไฟ ดี ซี เนาะไฟ ดี ซี เนี่ยจะวิ่งเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับจะแปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี นะครับหลังจากแปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี แล้วก็จะวิ่งมาที่ตู้นี้ฮะอ่าไฟก็จะมาวิ่งที่ตู้นี้แล้วก็ผสมไฟนะฮะผสมไฟแล้วก็จ่ายเข้าบ้านอันนี้คือหลักการทำงานง่ายๆนะฮะของระบบโซล่าเซลล์ครับสำหรับนะฮะท่านไหนที่อยากจะติดตามนะครับคอนเทนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ EV Power Energy นะครับเรื่องของโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดตามได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือถ้าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะฮะก็สามารถปรึกษาได้ฟรีที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า ห้า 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 อ่าเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์การติดตั้งจุดชาร์จ อี วี นะครับบรรยากาศด้านหลังตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำการอธิบายนะฮะการยื่นขออนุญาตขายไฟคืนการไฟฟ้านะครับการตรวจปล่อยมิเตอร์การ ซี โอ ดี นะครับบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยวันนี้นะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามสามารถ subscribe ได้นะครับแอดมินอาร์มขอลาไปก่อนครับกับบรรยากาศของบ้านที่แม่วางครับผม